ใหม่นะครับ2คันนะครับ L3608 ทั้งคู่เลย ใครสนใจนะครับมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับราคาเพียง 280,000 บาทจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเช็คร้อยพร้อมใช้นะครับสภาพยาง 90-95% นะครับสนใจมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือโทรติดต่อสอบถามได้ที่ 0918611191 นะครับรถ2คันนี้เช็คเก็บงานใหม่นะครับเช็คลูกหมากเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคันหน้านะครับทั้งคู่นะครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับสภาพพร้อมขายพร้อมส่งนะครับสำหรับใครที่หารถรุ่นนิยมใช้นะครับไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคูโบต้านะครับรุ่น L3608 นะครับสนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับสวยๆทั้ง2คันนะครับเดี๋ยวผมพาเดินวนดูสภาพรอบๆคันนะครับ อันนี้คันอยู่หน้ารถเนาะอันนี้คันอยู่ท้ายนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ